อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน โอ้โห หมอกมาเต็ม เมื่อคืนนี้ฝนตก ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้าค่ะ อือหือ
เลอะมากเลย
อือหือ โอ้ ถ้าอยู่มุมสูงนี่คือจะเห็นหมอกด้วยนี่ ป๊าด แต่ปัญหาก็คือ เปียกเบิดจ้า น้ำโฮงจ้า เดี๋ยว นี่มันพับขาได้นี่หว่า ขออนุญาตเทน้ำออกจากเก้าอี้ ป๊าด น้ำไหล น้ำไหลออกจากเก้าอี้แม่เลิม <laughs> พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกบักคัก เลิมวะ ตอนนี้บ่ฮู้เมื่อ บรรยากาศตอนเช้าคือดีมาก เงือบเก้าอี้ไว้ก่อน โอ้โห เดี๋ยวสายๆ สักหน่อยเราจะมาลงแช่อ่าง วันนี้เราเช็คเอาท์เวลาประมาณเที่ยงวันนะคะ พี่น้องเบิ่งหมอก ใกล้ๆ มันก็จะมองไม่เห็น แต่ว่าถ้ามองไกลๆ มันก็จะเห็นเป็นหมอกหนา มันสิมีน้ำตกพร้อมเด้ อยู่โซนทางพุ้น ได้ยินเสียงน้ำตกบ่ มันมีน้ำตกด้วย แต่ว่าเขาห้ามลงไป เพราะว่ามันอันตราย มันลื่น แล้วก็
เสียงน้ำมันนี้
มันอยู่นอกเหนือจากความรับผิดชอบของเขา เดี๋ยวเราจะมาตั้ง
ปิกนิก
ปิกนิกยามเช้ากัน เออ เปิดประตูสิ โอ้โห หมอก เดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณโดยรอบ รถบ้านก็จะมีหลังนี้กับหลังนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ไพรเวท แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะวังเวง เอ้ย ไม่ใช่วังเวง จะวิเวก โอ้ย เหลิม อันนี้ก็จะเป็นทางไปโรงแรมแล้วก็เคาน์เตอร์ต่างๆ ร้านอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นสนามให้ตั้งแคมป์ กางเต็นท์จังซี่มั้ง ประมาณนี้เนาะ คือคันมาพักแบบ คันมาพักที่พักที่มันเป็นแคมปิ้งหรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ตื่นเช้าคือมันจะเสียโอกาสมากๆ แนนยังอยู่
ซ้ำบ่มาแล้ว
แนนยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย ยังไม่เปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก่อน ดื่มกาแฟตอนเช้าก่อน มาไปค่ะ